อะไรเนี้ยใส่ถุงมือด้วย
ซื้อของนานๆออกจากบ้านทีค่ะ10 กว่าวันออกทีนะ
ไฮโซพกแฉเองช่วงโควิดแบบนี้ อั้ม พัชราภาจะออกจากบ้านแต่ละทีจัดเต็ม ไฮโซพกประธานวงเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของแฟนสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ที่แต่งตัวจัดเต็มออกจากบ้าน ระวังตัวทุกฝีก้าว สวมถุงมือเวลาหยิบจับอะไร หน้ากาก2ชั้นป้องกันเชื้อโรคได้เพิ่มขึ้น ซึ่งในคลิปนั้นสาวอั้มบอกว่า 10 กว่าวันออกจากบ้านทีต้องปลอดภัยใส่แมส2ชั้น และก็ใส่ถุงมือ เพราะจะได้ซื้อของเผื่อต้องหยิบจับอะไร เอาเป็นว่าโควิดยุคนี้ใครออกจากบ้านดูแม่อั้มเป็นตัวอย่างเลยละกันค่ะ
อะไรเนี้ยใส่ถุงมือด้วย
ซื้อของนานๆออกจากบ้านทีค่ะ10 กว่าวันออกทีนะคะ
เออ
ปลอดภัยใส่ไหมคะอาจจะแม้สองชั้น ถุงมือก็มีนะคะ
อืม
คือเราจับอะไรใช่ไหม
อะไรอ้วนปะ
นี่เจ๊ทำเป็นเจอ ทำอะไร
ปลอดภัยแบบสุดๆไปเลยค่ะ สาวๆเอาเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ